เรียนศิลปะกับครูทองกวาว
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบครูกวาวนะคะ ครูกวาวก็จะสอนวิธีการไล่สีนะคะ โดยการระบายไล่สี วันนี้เราจะมาระบายไล่สีในรูปต่างๆนะคะ ให้นักเรียนร่างภาพสามรูปตามที่ครูกวาวให้ตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นก้อนเมฆนะคะ วงกลม แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนใบไม้นะคะอ่ะเคยครั้งที่แล้วเราเคยระบายสีแบบไล่น้ำหนักนะคะ ไล่น้ำหนักเป็นน้ำหนักอ่อน น้ำหนักกลาง น้ำหนักเข้ม หรือน้ำหนักอ่อนกลางแก่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดน้ำหนักหลายๆสีด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมีสีโทนเขียวตัวนี้นะคะ เราก็จะมีสีโทนเหลืองส้มแดงนะคะ เป็นอ่อนกลางแก่นะคะอ่าจะระบายวงกลมตัวนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ เราจะระบายเป็นตัวใบไม้นะคะ และเราจะใช้สีฟ้าและน้ำเงินนะคะ ในการระบายก้อนเมฆนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เราจะใช้สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ ในการเพิ่มค่าน้ำหนักนะคะ ให้กับก้อนเมฆของเรานะคะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะระบายสีฟ้านะคะ ด้านบนของก้อนเมฆนะคะ เป็นค่าน้ำหนักที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราเคยระบายกันไปจำได้ไหมคะ ระบายสีเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ เป็นสามน้ำหนักนะคะ วันนี้เรามีสีอื่นนะคะ เข้ามาช่วยเป็นค่าน้ำหนักแล้วนะคะ แต่เราจะมาระบายให้มันผสมผสานกลมกลืนกันอย่างไร นักเรียนคอยดูตามไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นแรกนะคะ ระบายสีฟ้านะคะ ระบายสีฟ้าลงไป น้ำหนักที่หนึ่งนะคะหนึ่ง เกือบเกือบจะเต็มก้อนเมฆเลยนะคะ วันนี้ครูกวาวจะกำหนดให้ด้านบนนะคะ เป็นน้ำหนักอ่อนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำหนักเข้มนะคะอ่าแต่ครูกวาวจะบอกเด็กๆนะคะ วันนี้ว่าเราไม่ต้องระบายสีฟ้าทับถึงก้อนเมฆด้านล่าง เราระบายแค่น้ำหนักเดียวแบบนี้นะคะ น้ำหนักเดียวแบบนี้ แล้วก็เว้น เว้นพื้นที่ให้ด้านล่างว่าง ไม่ต้องใส่น้ำหนักสีฟ้านะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักที่สองตรงกลางตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำหนักที่หนึ่ง สองนะคะ สอง เราก็เพิ่มน้ำหนัก ที่เดิม ถ้าเราอยากให้มีน้ำหนักกลางมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ระบายทับเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ให้มีความเข้มขึ้นนะคะ อ่า เห็นไหมคะ น้ำหนักหนึ่ง สอง เริ่มเข้มขึ้นแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆกระจายน้ำหนักนะคะ ให้เขามีความกลมกลืนกันนะ อ่า ต่อมาน้ำหนักที่สาม เราจะใช้สีน้ำเงินช่วยแล้วนะคะ โดยที่เราจะเอาสีน้ำเงินระบายเข้าหาสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะคะ นิดหน่อยแบบนี้ค่ะ เพิ่มน้ำหนักให้เขานะคะ อยากให้เข้มประมาณไหนก็ค่อยๆเพิ่มสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆระบายให้หนักขึ้นได้โดยการกดน้ำหนักมือนะคะ แต่นักเรียนอย่าถูน้ำหนักเข้มตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การเพิ่มน้ำหนักลำบากนะลูกนะ เราก็ค่อยๆระบายไล่ขึ้นไปหาสีฟ้านะคะ อ่า นักเรียนอยากให้ขอบเข้มนักเรียนก็เพิ่มน้ำหนักได้นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะได้น้ำหนัก สาม น้ำหนักเรียบร้อยนะคะ สำหรับก้อนเมฆของเรานะคะ รูปต่อมานะคะ จะเป็นรูปวงกลม เราจะใช้ค่าน้ำหนัก หนึ่ง สอง สาม หรืออ่อนกลางแก่ หรืออ่อนกลางเข้มก็ได้นะคะ วัวขอเรียกอ่อนกลางแก่แล้วกันนะ อ่อนเหลือง กลางส้ม แล้วก็แก่สุดคือสีแดงนะคะ ค่าน้ำหนักแรกใช้สีเหลืองนะคะ ระบายด้านบนของภาพวงกลมนะคะ เวลาไล่ไล่น้ำหนักนะคะ เราจะใช้น้ำหนักที่หนึ่ง แล้วเราจะทิ้งระบายน้ำหนักที่สอง ก่อนระบายจะ ก่อนจะระบายน้ำหนักที่สองนะคะ ให้นักเรียนทิ้งน้ำหนักที่หนึ่ง เข้าหาพื้นที่น้ำหนักที่สองไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ ไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ ครูก็จะหยิบสีส้มมาเป็นน้ำหนักที่สองนะคะ โดยที่เมื่อกี้เราจะมีสีเหลืองนะคะ ทิ้งน้ำหนักไว้ให้เจอกับสีส้มนะคะ อ่า และน้ำหนักสุดท้ายสีแดง จะทิ้งน้ำหนักสีส้มมาแบบนี้นะคะ ก็ระบายสีแดงเข้าหาสีส้มนะคะ อ่า แบบนี้ก่อน ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูว่าสีมันจะเป็นขั้นอยู่ถูกไหมคะ มันจะเป็นขั้นแยกแยกอยู่มันยังไม่สวย เราก็จะระบายไล่น้ำหนักให้เข้าหากันนะคะ โดยใช้สีอ่อน เพิ่มเข้ามาหาที่สีเข้มกว่า เหลืองก็เพิ่มมาหาสีส้มนะคะ อ่า เพิ่มเหลืองเข้าหาสีส้ม ระบายเหลืองทับอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เข้าหาสีส้มนะ อ่า ทีนี้ส้มก็ค่อยๆระบายเข้าหาเหลืองเมื่อกี้นี้หน่อยนึง อย่าระบายไป เอ่อ เข้าไปสีเหลืองมากนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวค่าน้ำหนักสีอ่อนสุดจะหายไปนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มส้มนะคะ เพิ่มส้มให้เข้มขึ้น อ่า อาจจะเกลี่ยไปหาสีเหลืองนิดนึงนะคะ ค่อยๆเบามือนะ อันนี้ครูกวาวเร่งมือนิดนึงนะ มันก็เลยทำให้เข้าสีส้มแล้วไม่ เอ้ย สีส้มเข้าไปที่สีเหลืองมากเกินนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยนะ อ่ะ ทีนี้สีส้มครูกวาวก็จะระบายมาหาสีแดง เกลี่ยน้ำหนักให้เขาได้เข้าหากันได้กลมกลืนกันนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆเอาสีแดงเกลี่ยสีส้มเหมือนเดิมค่ะ อาจจะระบายกลับทิศทางกันนิดนึงนะคะ เพื่อให้สีมันผสานกลมกลืนกันนะ ประมาณนี้นะคะ อ่า อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับรูปวงกลม นะคะ วันนี้ก็เป็นรูปใบไม้นะคะ โดยใช้สีเหลือง เขียวกลาง แล้วก็เขียวเข้ม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ค่าน้ำหนัก หนึ่ง สอง สาม นะ อ่ะ เริ่มที่สีเหลืองก่อนนะคะ ไว้ตรงปลายใบเราอยากให้น้ำหนักอ่อนมีแค่ไหนนะคะ เราก็กะไว้ ครูกออยากให้มีส่วนแค่นี้ ส่วนตรงนี้ครูกอจะค่อยๆใส่สีเขียวอ่อนนะคะ ในการเพิ่มให้มีน้ำหนักกลางขึ้นมานะคะ คือน้ำหนักที่สองนั่นเอง อ่า แล้วก็ค่อยๆระบายให้เขากลมกลืนผสมผสานกันนะคะ ระหว่างสองสีตอนนี้นะ อ่า ประมาณนี้ค่ะน้ำหนักสีเดียวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าอยากให้เข้มแค่ไหน เราก็สามารถเพิ่มในน้ำ ในระบายครั้งที่สองได้นะ อ่า นี้เราก็จะทิ้งน้ำหนักที่สองให้เจอน้ำหนักที่สามนะคะ หัวก็เริ่มเพิ่มน้ำหนักที่สาม น้ำหนักที่สามนะคะ อ่า น้ำหนักที่สาม ไปเจอน้ำหนักที่สองนิดนึง เขียวอ่อนนะ เขียวเข้มกับเขียวอ่อนได้เจอกันนะคะ ทีนี้สีมันยังเป็นขั้นๆ เราก็ต้องค่อยๆเกลี่ยน้ำหนักโดยเอาน้ำหนัก ที่เราระบายไปแล้ว มาเจอน้ำหนักที่เข้มขึ้น เราค่อยเกลี่ยน้ำหนัก นะคะ กดน้ำหนักมือนิดนึง เพิ่มความเข้มความอ่อนให้เขานะคะ ค่อยๆไล่สีของเขา อ่า สุดท้ายนะคะ เราจะมาเพิ่มน้ำหนักแรก โดยการระบายทับเพื่อให้เกิดความเข้มขึ้นแบบนี้ อ่า อ่า เรียบร้อยค่ะ